ไม่เราปิด
นี่ค่ะคลิปนี้เรามาต่อกับ
โชค
โชคเก้าชั้นนะคะพี่ขัน
ค่ะอันนี้จะเป็นลูกทับทิมนะคะ
ลูกทับทิม
ค่ะลูกผสมทับทิมนะคะ ค่ะ
ลูกผสมทับทิม
ค่ะพ่อทับทิมแม่จะเป็นตัวดำสนิมนะคะ ค่ะแล้วก็จะได้บางต้นก็จะได้พ่อออกมานะคะอันนี้นะคะ
อ๋อ ได้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหัวไม้นะคะลูกค้าหัวไม้คืออะไรคือไม้ที่เขาคัดนะคะหัวไม้นะคะ
เป็นหัวไม้
ค่ะเป็นถ้าเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3อย่างนี้นะหัวไม้ก็คือจะเป็นไม้ที่คัดนะคะ
ค่ะพี่ขัน
ค่ะ กระถางที่1 980/1ค่ะ
980อันนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมคะ
เบอร์ 1ค่ะ
มีประมาณกี่กระถางคะพี่ขัน
เดี๋ยวพี่คัดให้นะคะ
อ๋อโอเคแต่อันนี้เบอร์หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปนี่เบอร์สอง
เพราะว่า ตัวโชคลายเขาจะไม่เหมือนกันค่ะแอดเราจะยกแค่อันเดียวมันไปไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่เบอร์สองนะคะ
980ค่ะ
นี่980เบอร์สอง
เบอร์3เนี่ยเห็นไหมคะดูลายค่ะ
นี่เบอร์สาม
หัวไม้นะคะ
ค่ะ
980ค่ะ
นี่เบอร์สามนะคะ
ค่ะ อย่างนี้น้องมีตำหนินิดนึงตรงนี้นะคะน้องแตกนะคะอันนี้พี่ขันทองขอ790ค่ะ
790นะคะนี่
กระถางที่3ที่4กระถางที่4 นะคะ
เบอร์สี่
ค่ะ
จะ790 บาท
ค่ะ อย่างนี้นะคะ
นี่
เห็นไหมสีเบอร์5ค่ะ
เบอร์ห้า แจ่มเลย
หลอดใหม่ขึ้นมาก็สวยนะคะ890ค่ะ
890นะคะนี่เบอร์ห้า
ค่ะ เราจะไปแบบไวๆแต่ขอให้ลูกค้าชมรายละเอียดนิดนึงนะคะแอดค่ะ
ค่ะนี่เบอร์หก
เบอร์6 890ค่ะ
890นะคะเบอร์หก
ค่ะ
สวยทั้งนั้นเลยนะคะ
เบอร์7ค่ะ
เบอร์เจ็ด
ลูกทับทิมนะคะ
ค่ะ
890ค่ะ
890เหมือนกันเบอร์เจ็ดก็890ก็เบอร์แปด
เบอร์ 8ค่ะน้องก็จะมีตำหนิบ้างเนาะน้องยังเล็กนะคะแต่ว่าหลอดใหม่มาสวย
อ๋อจ้ะ โอเค
อันนี้ขออยู่ที่790ค่ะ
เบอร์แปดจะ790นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเบอร์เก้า
เบอร์9ค่ะนี่เห็นไหมสีแดงชมพู790ค่ะ
นี่ 790นะคะเบอร์เก้า
เบอร์10ค่ะ
เบอร์สิบค่ะนี่
เบอร์10 นะคะอันนี้เป็นลูกไม้เนาะลูกทับทิมผสม
อ๋อ
ค่ะแม่ดำแดง
ค่ะ
อันนี้เบอร์10ใช่ไหมคะ
จากเบอร์สิบค่ะพี่หัน
เบอร์10 790ค่ะ
790นะคะนี่เบอร์สิบ นี่เบอร์11นะคะโอ้สวยแบบ
ค่ะ
มีทิฏฐิเลย
ชมพูหวานแหววเอาไปที่690ค่ะ
690
เบอร์ 11
เบอร์ 11
12นะคะ
12ดูค่ะ
12อันนี้น้องไม่ได้ขาวนะแอดซูมเห็นไหมคะเป็นชมพูแล้วค่ะ
ค่ะ เห็นใช่
ค่ะ
มองไปชมพู
690ค่ะ12
690นะคะอ๋อ
ค่ะ
เบอร์12 690
ค่ะแอดมาฝั่งนี้ค่ะ
นี่ ต่อไปนี่โอ้
เห็นไหมคะ
นี่ชมพูเลย
ค่ะ 13เนาะ
จ้ะ13
ขอ700ค่ะ
700ถ้วน
ค่ะ
โอเคค่ะ
<coughs> 14
14นะคะกระถางนี้700ถ้วนเหมือนกันเบอร์14เบอร์15
700ค่ะ 15เนาะ15เอาไปที่690ค่ะ
690นะคะนี่เบอร์15เบอร์16
ชมพู
ชมพูมาเชียว
700ค่ะ
700ถ้วนนะคะ 16
ค่ะ แล้วก็เอา
17ค่ะนี่เบอร์ 17เบอร์17
590ค่ะ
590นะคะ
590นะคะเราจะขายตามลายความงามนะคะ
ค่ะ
เบอร์17เนาะ
จ้ะเบอร์17ค่ะพี่ เบอร์18
ก็จะมีตำหนินิดนึง590ค่ะ
590เหมือนกันเบอร์18นะคะ
18นะคะ เดี๋ยวลูกค้า ท่านใดมีข้อสงสัยแอดมาค่ะ
ค่ะ นี่เบอร์19
19 650ค่ะ
650นะคะ19 20
ก็จะมีตำหนินิดนึงเอาไป590ค่ะ
590นะคะเบอร์20
อันนี้สีเหลืองเนอะ
อ๋อ
21เนาะ
21ค่ะพี่หัน
590ค่ะ
ค่ะ590นะคะ21เบอร์22ค่ะนี่
22 490 แต่ชมพูนะคะ
โอ้สวยค่ะ 22อ่ะสวย
แต่ชมพูนะคะ
นี่ค่ะ590โอ้ย 490นะคะ22
490
500 490
ค่ะ23อันนี้เป็นไม้ดำแดงนะคะ
23 อ๋อดำแดง
490
23 490
ไปแบบไวๆ
24
24 490ค่ะ
490เหมือนกันนะคะ24แล้ว
ค่ะ เอ้ยชมพูมากเลย
25
เนี่ยค่ะ
โอ้
ค่ะ
สวยมาก
25เอาไปที่690ค่ะ
690นะคะเบอร์25
ค่ะ
แล้วก็เบอร์26
เอาอันนี้ให้ราคาเบานะเอาไปเลี้ยง290
290นะคะเบอร์26นะ
ค่ะ290 27
27 ก็290นะคะ
ค่ะ 290นะคะ
27
28เนี่ย
28นะคะนี่
เอาไปลุ้นเอา ขึ้นด่างนะคะ290ค่ะ
290เหมือนกัน28นะคะ
ค่ะ
29
29ไม้2หน่อนะคะลูกค้า
อ๋อได้ 2หน่อเลย
ขึ้นด่างแล้วค่ะ เอาไป590ค่ะ
590นะคะเบอร์29
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไซส์นี้
อันนี้เบอร์ไซส์นี้มี29กระถาง
ใหญ่
ใช่ไหมคะพี่คัน
ใช่ใช่
นี่นะคะแต่ละกระถางก็คือจะแบบตามความสวยของเขานะคะราคาจะไม่เท่ากัน
ไม้มีอย่างละต้น
นี่อย่างละกระถางเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราไปดูอีกไซส์หนึ่ง นี่ค่ะไซส์นี้
นี่ค่ะ
มาแบบ
ชมพู
หวานเลยสวยเลย
สวยเนาะหวานเลย ต้นนี้นะคะ
สวยมาก
ขออยู่ที่ 2,200 ค่ะ
2,200 บาท
2,200 บาทจ้า
นี่นะคะ
ค่ะ
ฟอร์มนี้นะ
มีกระถางหนึ่ง
มีกระถางเดียวนะคะ 2,200
ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ขอ
นี่
3,000 จ้า
3,000 ถ้วนเลยนะคะ
มีหนึ่งกระถางอันนี้ขึ้นชมพูแน่นอนจ้า
มีหนึ่งกระถางเหมือนกัน กระถางขาวนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ อันนี้เท่าไหร่คะ
1,900 บาทจ้ะ
1,900 นะคะ
สวยนะคะทับทิมค่ะ
นี่ จะมีอย่างละกระถาง
ค่ะ
อย่างละราคา
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น พ่อทับทิมแม่ทับทิม
อ๋อพ่อทับทิมแม่ทับทิมแต่ลูกออกมาก็จะแบ
ค่ะอันนี้ อย่างนี้เลยค่ะ
บเนี้ย
ค่ะ 1,500 ค่ะ
1,500
ค่ะ
มีกี่กระถางคะกระถางเดียว
มันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้พ่อทับทิมแม่ทับทิมนะคะ
อ๋อ นี่อีกหนึ่งกระถางนะคะ
1,900
1,900 นะคะ แคปเลยนะคะถูกใจใช่เลยก็โทรมาเลยนะคะ
นี่ค่ะ
นี่
1,900
1,900 เหมือนกันโอ้วันนี้แบบ
ค่ะ อันนี้คือเรายืนยันพ่อแม่เขาได้เนาะ
สวยมาก
พ่อทับทิมแม่ทับทิม
เพราะว่า ก็พ่อแม่เดียวกัน
<laughs> ไม้ดำชมพูค่ะ
นี่ดำชมพู
ค่ะ
ลายแบบนี้เลย
900จ้ะ
900 บาทถ้วน
อย่างนี้นะคะ900 บาท
นี่นะคะ
ค่ะ
น้องไม้น้องดำ ด่างชมพู
ดำชมพู
นี่อันนี้น้องดำเหมือนกัน
ค่ะ
ด่างชมพู
กระถางนี้900ค่ะ
900 บาทเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
นี่ลูกค้าต้องแคปนะคะนี่
ค่ะ กระถางที่3
เบอร์3
900ค่ะ
900 บาท นี่
ดำแดงสนิม
โอ้เดี๋ยวดำแดงสนิมนะคะนี่
อันนี้ลูกค้าส่งมาให้ดูสวยมาก700 บาทค่ะ
700 บาทมีหนึ่งกระถางแน่เลย
แอดตามมา เอาบัลลังก์เจ้าสัวไปคลิปนี้เนาะ
ใช่
4,900
4,900 นะคะ
มีกระถางเดียว
มีกระถางเดียวเนี่ยหนู
ลืมมันไหน
ลืมว่าจะมาถ่ายตอนนี้แหละ
ถ่ายลงนี่ก็ได้อ่ะ เอาบุตร 6,500 ไปหน่อยสิ
บุตร 6,500 มาในคลิปนี้ด้วยเลย
ด่างเหลืองเลย
สวยมากนะคะ
ค่ะ สวยๆค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวพี่มายกฝั่งนี้มาแอดตามพี่มาฝั่งนี้ดีกว่า
ได้เลย ค่ะ
<coughs>
นี่
สวยนะ
งามมาก ดู
590/1
590/1 อ่ะแคปเลยนะคะ
ฟังไม่ผิดจ้ะ
ดูความสวยของเขานะคะ590
ค่ะ กระถางที่2
นี่เบอร์2
ค่ะ
สวยเหมือนกันเลย
สวยๆ
เนี่ยเขาน่าจะแบบเม็ดเดียวกันแน่เลยเมล็ดเดียวกัน
ค่ะมาจากสวนเดียวกัน
อ๋อ นี่ก็สวยนะคะใบบิด
นี่ค่ะ อันนี้อยู่ที่790ค่ะ
790 บาท
ค่ะ
ชมพูนะคะเนี่ย
ชมพูบิดบิดนี้นะคะ
ดูความชมพู
สวยๆค่ะ น้องจะขึ้นสีแล้วนะคะราคานี้นะคือเอาไปสวยเลย
จ้ะ อ๋ออันนี้ก็ใบแปลกๆนะคะ
1,090ค่ะทรงผักกาด
1,090 บาท
ค่ะ
นี่ใบผักกาดนะคะเนี่ย มีหนึ่งกระถาง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโอ้ ทางแบบนี้เลย
900ค่ะ
900ถ้วน
ค่ะ
มีหนึ่งกระถางเหมือนกัน
แอดอันนี้สวยนะ
อ๋อ
3ใบแต่น้องสวยนะ
เขามี3ใบแต่ว่าแต่ละใบเขา งามนะคะนางงาม
590
590 บาทนะคะพี่
ค่ะ นี่ไม้ดำ
นี่
390
390มีหนึ่ง
ค่ะ
นี่
700/1
700 บาทถ้วนเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่ง
เบอร์ 1ค่ะ ค่ะ
ของเบอร์หนึ่ง
1,200เบอร์3
1,200
เบอร์ 3
เบอร์ 3นะคะ
อันนี้เป็นดำชมพูนะคะ
อ๋อดำชมพูนี่ความชมพูของน้อง
เห็นไหมน้องจะขึ้นชมพูแล้ว
จ้า แล้วก็นี่เลย
อันนี้เลยจ้ะ
สวยๆแบบนี้
เอาไป500จ้ะ
500ถ้วนนะคะ
ค่ะ
500 บาทถ้วน
ค่ะ
แต่ละกระถางจะราคาต่างกันนะคะ
นี่ค่ะ
นี่ก็ดำชมพู
ดำ ค่ะดำชมพูค่ะ
สวยมากดำชมพู
อันนี้นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า790ค่ะ
790 บาทค่ะพี่
ค่ะ 790เบอร์2
เบอร์2อ๋อเบอร์หนึ่งอยู่ไหนเนาะเมื่อกี้
ค่ะ เบอร์1เรายกไปแล้ว
อ๋อ
นี่ค่ะ
นี่อันนี้ก็ฟอร์มใบแบบบิด
สั้นสั้น
แปลกอย่าง
สั้นแล้วก็มีด่างด้วยนะคะ
การสั้นๆนี่ความด่างเขานะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
แปลกแล้วก็สวย
มีตำหนินิดนึงขอ790
790 บาทนะคะ
นะคะ
ในราคาตำหนินะ อันนี้จะออกแดงๆโอ้ดำแดง
ดำแดงสวยมาก
นี่ค่ะ
1,200ค่ะ
ดำแดงนะคะเนี่ยดู
1,200มีกระถางหนึ่ง
1,200บาท
น้องแดงนะ แดงแดงค่ะเนี่ยกระดูกแดงแล้วก็
เกือบจะเหมือนที่เขา
ลายแดง เนี่ย
ขายเป็น
โอ้ถ้ามันออกสีแดงกว่านี้พี่ขาย5,000
เกือบแล้วเนี่ยพี่ขันจะมาแล้วเนี่ย
นะ จะมาแล้วเนี่ย
ใช่
เห็นไหม1,500อย่างนี้นะคะ
1,500ค่ะนี่ดู
อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะสี
สวยแบบ เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม <laughs> นี่ไป
ค่ะ นี้ค่ะ790เบอร์2
790เบอร์2ชมพูมาแบบนี้
ดำชมพู
ชมพูมาหวานเชียว
ดำแดง
อันนี้ก็ดำแดง
ค่ะ
อันนี้ใบเขาก็แปลกๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้สวยมากนะคะเนี่ยไม้ดำแดงนะคะน่าเก็บมากเลยนะคะ
ดำแดงค่ะต้นนี้นะคะ
FC
990ค่ะ
990 บาทนะคะดู สวยนะ
ไม้ดำชมพู
อันนี้ดำชมพูไม่ใช่ดำแดงนะคะ
ค่ะดำชมพูกระถางที่เท่าไหร่เนาะเขียนเบอร์ไว้แหละ790เบอร์4
790เบอร์4
อ่ะแม่ค้าเขียนไว้จริง
<laughs>
แต่เวลายกมันยกไม่โดนแต่เอาตามนี้นะคะ
ค่ะ
เบอร์3
นี่เบอร์3นะคะ
790
790เบอร์3นี่ก็790เหมือนกันไหม
ค่ะ790เบอร์5
เบอร์5นะคะ
อันนี้เบอร์5นะคะ
หมายเลข 5
สวยนะ นี่ค่ะเห็นไหมดำแดง
อุ้ยดำแดงอ่ะสวยมากจริง เนี่ย
790เบอร์6ค่ะ
790นะคะนี่เบอร์6
เบอร์6ค่ะ
อยากให้สีแบบได้เนี่ย
ค่ะ
เก็บเลยนะคะหรือว่า
เก็บไปเถอะ
จริง
690พอจ้ะ
690 บาทนะคะกระถางนี้เบอร์4
เบอร์ 4
690เบอร์4
อันนี้มันเป็นดำสนิม
ดำสนิมนะคะกระถางนี้
ค่ะดำสนิม
สวยนะ
490ค่ะ
นี่ต่อไปค่ะ
ดูหางกระเบนโอ้ไม่ใช่โชคเก้าชั้นแต่บิดเหมือนหางกระเบน
บิดใช่เลย
สัญลักษณ์นะคะ
<laughs>
นี่ค่ะ790 บาทจ้ะ
790นะคะ
ค่ะนี่
ดูใบเขาแบบ
หางกระเบนเลยเนาะ
ทั้งสวยลายก็สวยใบก็สวย
อันนี้นะคะดำชมพู
โอ้ดำชมพูนี่เลย
เอาไปเลี้ยง ดูแลค่ะ
ค่ะ
980ค่ะ
980 บาทนะคะนี่ดำชมพู
อันนี้เป็นน้องดำ
ดำแล้วเขาใบใหญ่
ค่ะน้องดำ
ดำเมี่ยงเลย
ใบกว้าง
อ๋อ
หูชิดใบกว้าง
จ้ะ
800ค่ะ
800 บาทถ้วน
มีกระถางหนึ่ง
มีแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ
หมดแล้วมั้งตรงนี้
ตรงนี้ครบหรือยัง
หมดจ้ะ
หมดแล้วไปทาง
ไปดูไม้ดำ
ไม้ดำเคี้ยวทางโน้นกัน
อันนี้จะเอาเดี๋ยวคัดให้แอด
นี่ไม้ดำแล้วสวยมากเลย
290
290 บาท
มีหนึ่งกระถาง
ใบเขาใหญ่แล้วดูกระดูกเขาแบบชัดมากเลยอะค่ะ
ค่ะ กระถางที่หนึ่ง
นี่เบอร์1
เอาไปเถอะเนาะ แอบขายให้หมด
เบอร์ 2 <laughs> เบอร์2นะคะ290เหมือนกันใช่ไหมพี่หัน
เบอร์2 ค่ะ
เบอร์2นะคะ
แล้วก็มาดูอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ามันเป็นโชคหรือว่าเป็น
นี่
บัลลังก์เจ้าสัว
เหมือนบัลลังก์เจ้าสัวเลย
นั่นแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
เนาะ
เขาให้มากับโชค
อ๋อก็ให้มาแนะนำโชคใช่ไหมคะ
290
290 บาทนะ น่าเก็บนะคะ
อันนี้คือให้แล้วนะ FC มือใหม่นะ
สวยด้วยนี่อันนี้
นี่ค่ะ เขียวๆเนาะ เขาก็ว่าเป็นโชคลูกผสม
โชคเหรอคะ ลูกผสมใช่ไหมเหมือนอะไรนะ
290 เหมือนบัลลังก์เจ้าสัว
บิ๊ กบิวเหรอ
มันเหมือนมันไปงั้นแหละ290
คล้ายๆเนาะ 290 บาทค่ะนี่
นี่เลยจ้ะ
ดู ใบเปลกไม้เปลกแต่เขาให้มาในนาม
โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้นนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่ต่อไปค่ะ
290ค่ะ
290 บาท
อันนี้เป็นกระถางที่3เป็นไม้ดำใบกว้าง
ไม้ดำใบกว้าง
เบอร์3
เบอร์3นะคะนี่
เบอร์4
เบอร์4ใช่ไหมคะกระถางนี้
ค่ะ
นี่ เบอร์ 5
เบอร์ 5
เบอร์5นะคะนี่
เบอร์5
ราคาเท่ากันเลย
ค่ะ290
290ฝั่งไหนต่อ
นี่จ้ะ โอ้
อ๋อนี่
น้องดำ
น้องดำนะคะนี่
ดำจ้ะ
ใบใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ค่ะ490มันเป็นก้านสั้นนะคะเบอร์ 1ค่ะ
อ๋อ
ก้านสั้นใบกว้าง
จ้ะ
เบอร์1ค่ะ
เบอร์1นะคะ490 บาทเบอร์1
เบอร์ 2อันนี้น้องจะมาจากไม้เมล็ดด่างนะคะ
นี่ อ๋อแต่เขาสวยนะคะเนี่ย
แต่น้องดำ น้องดำ
ใบกระดูกเขาสวยมาก
ถ้าน้องดำแล้วพี่ขันก็จะขายในนามไม้ดำ ค่ะ
490เบอร์2
ค่ะ แล้วก็เบอร์3เห็นไหมคะเราจะเห็นเนี่ยเขาด่างนะเบอร์3 จากน้องดำนะคะแอด
นี่ใช่ไหมคะอ๋อ เขามีความด่าง แล้วเขาก็จะมากลายด่าง
เบอร์ 3ค่ะ
490เบอร์3
เบอร์ 4
ตัวนี้ เบอร์4นะคะนี่
ค่ะเป็นใบกว้างนะคะ
ต่อไปค่ะเบอร์5
เบอร์5ค่ะเห็นไหม
นี่
สวยนะก้านแดงนะคะ
ตรงเนี้ยราคานี้คือใบเขาจะคล้ายๆกันหมดเลยใช่ไหมพี่หัน
ค่ะ อันนี้เขาจะคล้ายๆต้นสีม่วงสวนเดียวกัน
อ๋อ
เบอร์5
จ้ะเบอร์5นะคะ
นี่5กระถางพอไหม5เนาะอันนี้น้องด่างค่ะขอราคานิดนึง
อ๋อน้องด่างอันนี้น้องด่างนะคะนี่
ค่ะขอ590/1
590นะคะน้องติดด่าง
ค่ะ มีกระถางหนึ่ง
เบอร์ 1 มีกระถางเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ละราคานะคะจะไม่เหมือนกันอย่างนี้นะคะ
นี่
790ค่ะ
กระถางนี้790ดูใบใหม่คือแบบแจ่มมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
790นะคะ
อย่างนี้นะคะ
นี่อันนี้ก็ใบ
อันนี้
แปลกๆใหญ่ๆ
ค่ะ790ค่ะ
เหมือนหน้าวัว
กระถางที่2 ไม้ค่ะเซตนี้มันจะมาสวนเดียวกันกับ
เบอร์ 2 790 อ๋อ
ตัวสีม่วง
ตัวสีม่วงอ๋อ
ค่ะจะเป็นสวนเดียวกัน
ของลุง
ค่ะเป็นไม้สวนเดียวกันค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่เปิดแบบ
ค่ะ
ไอ้คลิปแรกนะคะแบบนั้นแหละที่ให้ดู
เดี๋ยวให้แอดถ่ายตอนจบคลิปให้ดู
โอเค นี่
นี่ค่ะอย่างนี้นะคะ
ไม้ดำ
ไม้ดำไม้ดำแต่ว่าตัวนี้จะเป็นใบอย่างนี้นะคะ
ดำด่าง
ค่ะดำด่าง390ค่ะ
390นะคะนี่กระถางนี้
ค่ะ แอดมาดูไม้ด่างเราขึ้นกันหมดแล้วนะคะลูกค้าเห็นไหม นี่ค่ะ
เห็น นี่ชัดเลย
ชัดเลยเนาะ
ใช่เลย
ค่ะ 790
790 บาท
ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้790/4
เอาทับ4
ค่ะ
โอเค
มันมีไม้มันมีอย่างละกระถางลูกค้าแคปมาได้นะคะ
จ้า
นี่ค่ะ ทับ5
นี่เบอร์5นะคะ
ค่ะอันไหนขึ้นสวยเดี๋ยวหนูคัดให้นะลูกค้าเดี๋ยวขันทองคัดให้เบอร์5 790
790 เบอร์ 5
ลุงไม่อยู่ขายเลย
<laughs>
นี่นะคะเห็นไหมคะก้านสั้นๆนี่ค่ะ
นี่ อ๋อก้านเขาจะสั้นนะนี่
แล้วก็เป็นตัวดำ
ทรงก็สวย ดำก้านสั้น
ดำก้านม่วงเขาจะม่วงเหมือนต้นนั้นแหละค่ะสวนเดียวกันค่ะต้นนี้ขออยู่ที่790
อ๋อ อ๋อ จ้ะ 790เหมือนกันนะคะ
ค่ะเอาไปลุ้นเลยค่ะ
นี่
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไม้งามฝั่งนู้นนิดเดียว
ความงามฝั่งนี้
ขออีกนิดนึง นะคะ
ไหนเอ่ย
เพราะว่ามันจะมืดแล้ว
เดี๋ยวนี้คือมืดไวนะคะ
ค่ะอย่างนี้นะคะ
นี่
เดี๋ยว
ไม้งามๆ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะก้านสั้นๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ดูทรงน้องนะคะ
สวยนะคะ อ๋อหน้าเขาจะสั้นแล้วฟอร์มเขาดู
เอาไป 590ค่ะมีกระถางหนึ่งอันนี้ค่ะ
590
คลิปนี้ให้ FC มือใหม่แบบราคาจุก
อย่าพลาดนะคะ
ๆแม่ค้าจุก
FC อย่าพลาดนะคะ
ค่ะอย่าพลาดนะคะ ค่ะนานๆเจอกันเราให้แบบนี้เลยค่ะเนี่ย
ใช่ นี่โอ้
น้องด่างออกมาอย่างนี้นะคะ
อันนี้คือด่างชัดเลยพี่หัน
ค่ะมีกระถางเดียว
นี่ฟอร์มแบบนี้แล้วก็ใบเขาแบบเนี้ย
ค่ะ
เขาใบอะไรอะ
รออีกนิดเดียวลูกค้าได้ไม้สวยแน่นอนค่ะเอาไปปั้นฟอร์มเอาเหมือนลุงใจเย็นๆเลี้ยงใจเย็นๆเหมือนลุงกวน
เนี่ยเขาก็สวยมากแล้วนะเนี่ย นี่
790 บาท
790มีกระถางเดียวนะ
มีกระถางเดียว
เนี่ยแบบนี้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเจอไม้สวยที่ลุงกวนเลี้ยงปั้นฟอร์มเอานะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูเบาๆทีนี้
นี่อันนี้
ไม้ดำ
ไม้ดำ
290กระถางที่1
เบอร์1นะคะนี่290เบอร์1
ค่ะ เบอร์2
เบอร์2ค่ะ
อันนี้ด่างนะคะแอดเอาไปเถอะ
อ๋อ
นี่เห็นไหมคะ
แต่เอาในราคา290
ค่ะเบอร์3
เบอร์3นะคะ แต่น้องด่างนะเบอร์3อ่ะ
ด่างเหมือนกันด่างเหลือง
นี่ อันนี้ก็ด่างเบอร์ 4ด่างด้วย
เบอร์ 4 อันนี้เป็นไม้เขียวคอมแพค
อุ้ยเขียวคอมแพคอ่ะสวยชอบ
นี่ 290เบอร์5
290เบอร์5
ค่ะ เดี๋ยว
แล้วก็
เก็บไว้หน่อยเดี๋ยวลุงจะแอบลุง
<laughs> เบอร์อันนี้เบอร์6ไหม
ไม่
ไม่ใช่เนาะมี 5กระถางนะคะ 290อันนี้คืออะไร
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ 190
อะไรนะพี่ขัน
190
190
ดู
โชคไหม
โชคค่ะแต่ว่ากระถางเล็กอันนี้คือราคาให้ FC ของมือใหม่ไปเลี้ยง 190
เฉพาะคลิปนี้นะเฉพาะคลิปนี้นะคะดูอันนี้ก้านเขาจะยาว
190 ก้านยาวๆเราไปเลี้ยงนิดนึงนะคะค่ะนี่ค่ะ190
ๆทรงแปลกๆนะคะพี่หัน
บาท
190 บาทมีอยู่สอ
2
งกระถางนะคะ FC
เดี๋ยวให้อีก
ให้อีกใช่ไหมคะนี่
สองต้นนี้คือติดด่าง
อ๋อ
น้องจะมาจากไม้เมล็ดด่างทุกต้น FC ค่ะแต่ว่าบางทีเขายังไม่โตค่ะอย่างนี้นะคะ
จ้ะ นี่
190 บาท
ก้านยาวๆ190เหมือนกันนะคะนี่กระถางนี้
190 บาท 190อันนี้กระถางที่หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเดี๋ยวยกให้ใหม่ตามเบอร์เนาะ
อันนี้เขาจะไม่ด่างใช่ไหม
ไม่ด่างเราไปลุ้นเอา
อ๋อ จ้ะ
เบอร์หนึ่ง
ไอ
เดี๋ยวหาเบอร์สองก่อนเดี๋ยวลูกค้างงแม่ค้าก็งง เบอร์สอง
<laughs> อันนี้เบอร์สอง
ติดด่าง
เบอร์สองจะติดด่าง
แต่เราขายในนามไม้ดำ
นี่เบอร์สาม
เบอร์สามติดด่าง
ติดด่างนะคะสองกับสามนี่ติดด่าง
แล้วก็เบอร์สี่ไม้ดำ
190 บาท เบอร์สี่จะเป็นไม้ดำนะคะ
190 บาท FC
190 บาทเท่านั้น
พอเหอะไหมคะ <laughs> นี่
นี่
เอาแบบนี้เลยด่างๆไหมคะขอแค่350เบอร์หนึ่ง
โอ้ หรือจะเอาแบบด่างแบบนี้ไปเลย 350 บาทเบอร์หนึ่งนะคะนี่ ด่างๆอย่างนี้นะคะ
350เบอร์สอง
เบอร์สองค่ะ
นานๆเจอกันนี่สีชมพูเบอร์สาม
นี่ โอ้อันนี้ด่างชมพู เบอร์สามเขาจะออกชมพูเลย
อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอน แล้วก็เบอร์สี่
นี่เบอร์สี่นะคะ
ค่ะเดี๋ยวทักมาค่ะแจ้งแค่ราคามา
ว่าอยากได้ราคา
หนอ เท่าไหร่
เท่าไหร่อย่างนี้นะคะบอกแม่ค้าได้เลย
แน่ มีอีกไหมขันทอง350เบอร์สี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างนะคะนี่
ค่ะแต่ไม้เรามีเยอะไงคะแอดค่ะ
ก็จะมีนี่ ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้เราคัดให้ได้ก็จะถ่ายรูปส่งให้
ค่ะ
ถ้าท่านใดก็ที่แบบว่าไม่มีไลน์โทรมาถ้ามั่นใจแม่ค้า
โทรมา จ้ะ
ว่าขายไม้สวยให้แน่นอนก็โทรมาค่ะเดี๋ยวขันทองคัดให้แค่บอกรูปส่งเนาะ
ค่ะ
นะคะรับรองเรารับประกันว่าเราส่งไม้สวย
ใช่
แน่นอนค่ะ
สำหรับคือคลิปทุกร้านที่มือใหม่ลุยสวนไปลงนะคะ
ค่ะ
จะได้ของดีจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไร ติดต่อแอดเลย แม่ค้าหายติดต่อแอดไปเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ติดต่อแอดจะไปติดตามแม่ค้าให้เลย
<laughs> เนาะเดี๋ยวแอดอันนั้นค่ะที่ไม้สีม่วงเดี๋ยวแอดให้ลูกค้าดูนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูแม่เขาป่ะ
ค่ะ ไม่ใช่แม่แต่เป็นพี่
อ๋อเป็นพี่ใช่ไหมคะ
<laughs> สวนเดียวกัน
อ๋อ
ค่ะ
เราเรียกว่าเป็นแม่
ไม่
ไม่แม่นะนี่
ค่ะไม่ นี่ค่ะ
อยากนำเหนือมากเขาบอก
อยาก นี่ที่บอกว่าก้านม่วง
ก้านม่วงก้านยาวๆ
เพราะว่าค่ะตอนลุงเอามามีแค่นี้นะคะลูกค้าค่ะ
โอ้ ดูข้างหลังเขา
ค่ะยังไม่ได้ขนาดนี้
แล้วดูโอ้โห
นะคะ แล้วก็เนี่ย
สวยมาก
ขอปล่อยไม้ลุงอีกกระถางหนึ่ง
อีกกระถางหนึ่งค่ะนี่อยากนำเหนอ
สุดท้ายจริงๆ <laughs> อยากนำเสนอ
อยากให้ FC เลย
690
690 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ลุงไม่ปล่อยนะ
อันนี้โทรมาจีบเอา
ปล่อยไหม ต้องโทรมาจีบกับลุงแล้วล่ะค่ะ ต้องมาติดต่อลุง
ลุงอยากทำไม้จะได้ปล่อยให้ FC นะคะลุงก็จะเพาะเม็ดอย่างต้นนั้นนะคะ
ค่ะ
ต้นแม่พันธุ์เราจะเก็บแม่พันธุ์นะคะ
จ้ะ
เราจะพยายามพัฒนาให้
หม ดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อให้พี่ขันกระเถิบมานี้หน่อยเลยนี่ให้โชว์ใบนี้
ให้โชว์ใบ
โชว์ใบนี้ให้ฝากร้าน
ค่ะ
กับ มือใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่สนใจก็ add ไลน์มานะคะ
ค่ะ add ไลน์เนาะ
มีปัญหาอะไรติดต่อเรามาเลยค่ะเราน้อมรับแล้วก็ยินดีที่จะพัฒนา
โอเค จ้ะ
ค่ะคุณภาพของเราจะรักษาไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้า ทุกท่านเลยค่ะที่อุดหนุนเรานะคะ
ค่ะ สนใจต้นไหนก็รีบโทรมาเลยนะคะไม่ต้องจบคลิป <laughs> นี่สวยๆแบบนี้ให้ดูเฉยๆ
ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ขายลุงไม่ขายนะคะก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณพี่ขันทองมากเลยนะคะแล้วก็ฝาก
<laughs>
FC กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะฝากอุดหนุนร้าน พี่ขันทองไม้มงคลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ